ติดกล้องหน้ารถลดเบี้ยประกันได้จริงๆใช่ไหม และต้องติดแบบไหนถึงจะลดเบี้ยประกันได้ ปัจจุบันนะคะก็มีการติดกล้องหน้ารถเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ นอกจากจะช่วยให้เราทราบถึงสาเหตุ แล้วก็เป็นหลักฐานให้ทราบว่าใครถูกใครผิดได้เนี่ย ก็ยังสามารถลดค่าเบี้ยประกันภัยได้ด้วยค่ะ แต่จะต้องเข้าเงื่อนไขยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ การติดกล้องหน้ารถทุกประเภทนะคะ จะสามารถลดเบี้ยประกันได้ตั้งแต่ 5-10% ค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกันตามแต่ละบริษัทที่มาเสนอแบบประกันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ไม่ว่าคุณซื้อประกันแบบไหนนะคะ 1 2 2 plus 3 3 plus นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดของกล้องหน้ารถหมดเลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ไม่มีการกำหนดมาตรฐานของกล้องค่ะ ขอแค่มีกล้องหน้ารถก็พอแล้วนะคะ จะเป็นรุ่นไหนราคาใดก็ได้รับส่วนลดกับเบี้ยประกันภัยเช่นกันค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่ได้มีส่วนลดเพิ่มเติมสำหรับกล้องหลังนะคะ ดังนั้นคุณจะติดกล้องหน้าอย่างเดียว หรือว่าติดกล้องหน้าด้วยกล้องหลังด้วยก็จะได้รับส่วนลดเท่ากันค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ในวันที่เราทำสัญญาทำประกันภัยนะคะ จะต้องมีหลักฐานว่าเรามีการติดกล้องหน้ารถด้วยถึงจะได้รับส่วนลดในส่วนนี้ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าในวันที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วบริษัทขอดูไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เราไม่สามารถให้บริษัทประกันภัยได้ แบบนี้บริษัทประกันภัยมีสิทธิ์ขอเรียกคืนส่วนลดทั้งหมดคืนกลับไปได้ค่ะ ใครที่มีแผนจะทำประกันภัยรถยนต์นะคะ อย่าลืมมาลองเปรียบเทียบเบี้ยประกันง่ายๆได้ที่ www.silkspan.com ได้เลยค่ะ